เดี๋ยวเอารูนดังไปนะส่งบอลมาได้รัวๆนะเดี๋ยว ดังยัดเลย ไอ้ยะเจอแกร่งที่สุดสองคนนะครับผม จินที่หกของประเทศไทยนะครับเรียวตะที่สามของประเทศไทยนะครับผมแกร่งที่สุดสองคนจัดไปครับผมข้างเราเซ็นเตอร์สองนะ แล้วจะปิดเขาอยู่ไหมเนี่ย ต้องไปปิดจินคนหนึ่ง เซนเตอร์มันปิดจินไม่ค่อยอยู่ตามไม่ทัน
ナイス。
จัดไปก่อนสวยงามครับผม
俺を信じろ。
ใครจะปิดจิน พี่ปิดจินเองแล้วกันดูเรียวตาเองนะ สวยครับเอาวะ
くそ。
จัดให้ครับรูนดังฮัลโหลรู้จักเปล่า
เขาลักไก่ยิงไม่ได้แล้วเตอร์เราปิดดี
อืม เดี๋ยวพี่ปิดจินให้ เอ้ย เสร็จเราเลย ต้องเข้ามารับบอลใกล้หน่อย อุ้ยสกรีน
うん、
โอ้โห
いい感じだ。
ยิงลงด้วย
จังหวะพอดีเป๊ะเลยนะเขากดยิงปุ๊บสกุนิมาสกรีนพอดีเป๊ะเลย จัดให้ครับ
どうだ、また決めたぜ。
เดี๋ยวเต้ยรอเล่นข้างนอก
โอเค ไม่ถึงต้องงั้น จัดให้เลยครับเอาให้พังนะ
どうだ、また決めたぜ。
เดี๋ยวเต้ยช่วยช่วยปิดดีกว่า
เออช่วยช่วยเก็บบอลตอนพี่โดนบล็อกอะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ถ้าเกมบุกนะ ใครยืนข้างหลังลิงให้ด้วยนะครับเวลาเกมบุกนะ
バカな。
โดนเขาให้เป็นไงล่ะครับ
ยัดยัดให้ผมก็ได้นะครับผมรูนดังเล่นได้อยู่ข้างเขาไม่ใช่เซนเตอร์
恐ろしいやつ。
สวยครับ รับบอลใกล้ๆรับบอลใกล้ๆ
落ち着け、パス。
ไม่เต้ยเต้ยยัดให้พี่ทำแต้มเลยพี่รูนดัง
โอ้โห ได้ได้ได้
เออ
あんにゃろ。
แล้วมันจ่ายบอลยากต้องออกมารับบอลนะเวลาเกมเกมบุกอ่ะ
โอ้โห
เกมบุกออกมารับบอลให้กันหน่อยดิแล้วค่อยๆเซตบอลเข้าไปมันโดนตัดบอลนะครับ
全国ナンバーワンだ。落ち着け、パス。
เดี๋ยวเต้ยมาช่วยปิด
โอเค อือหือไม่โดนนะ
よし、
โอ้โหลง
แล้วลงอ่ะปิดสองคนด้วย
乗ってきたぞ。
เขาน่าจะมีอันติแล้ว
落ち着け、パス。
ยัดไปรัว
พี่ตั้มใส่ดังชนล้มไหม
ๆมีทุกอย่างเกี่ยวกับดังเต็มหมด
โอ้โห
รูนใหญ่เลเวลห้าดังชนล้มอ่ะ
俺こそスーパールーキーだ。
มีโอกาสดังชนล้มทั้งหมด สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะตัวพี่ โดนดิ สวยครับเอ้ยเซนเตอร์เราโหดว่ะ
さあオフェンスだ。
โอ้โห
สวยครับ โดนดิครับ
まさか。
โอ้โห โทษพี่ตั้ม
ไม่เป็นไร เราตบในคน เสร็จแล้ววะ
屈辱。
แตกไปดิ
俺こそスーパールーキーだ。
สวย โอ้โหแล้วเด้งแบบนี้ สวย ไม่เป็นไร
リバウンド王桜木。
อย่าให้จินยิงอย่างเดียววงวงเขาจะหมดละ อ้าว
何やってんだ。
เจ็บดีครับงี้
ナイスパス。ナイスプレーだ。
จ่ายไหมครับ สวยครับ จ่ายจ่ายให้ผมอย่างเดียวก็ได้ครับข้างเขาบล็อกไม่ได้นะส่งมาโดยรัวๆเลย
リバウンド王桜木。
ข้างเขาพลังไม่ถึงนะครับมันบล็อกลิงยากมาก
กินมันมีอันตินะ
อืม
落ち着け、パス。もう手加減はいらんぞ。
สวยครับ
พี่ตั้มเคยตบอัน
อันติจินเหรอยังไม่เคยเลย
ไม่ใช่ อันแว่นอะ
恐ろしいやつ。
ตบได้มันต้องตบสองคน
カモンカモン。
ให้คนตบไปก่อนหนึ่งครั้งอ่ะ
เคยตบโดนครั้งเดียวเอง
เออ
ตอน
น้องอินอ่ะตบโดนทุกครั้งเลย
全国ナンバーワンだ。
อ๋อ ถ้าว่าซ้อนใช่ไหม
ใช่ต้องตบสองคน
王者海南をなめんな。
ถ้าเล่นกับน้องอินคือน้องอินตบโดนทุกรอบอ่ะ สวย
打った瞬間に
น่าจะต้องโดดแล้วล่ะวงมันเวลเยอะ
もう入るのを確信してた。
โดด ขอเวียนติอ่ะ
どうだ、また決めたぜ。
เรานำสี่แต้มนะ จริงๆอยากเล่นช้านะแต่เล่นช้าไม่ได้เรียวตาเขารุนแน่นๆเลย โดนเลยโอ้โหไม่ตรง โอ้ยเสียหายว่ะ
絶対勝つ。
เฮ้ยทำไมจินเขาไม่ใช้อันติ
待ちくたびれましたよ。
สวยเฮ้ยได้
俺にパスだ。
โหดเกิน
何？
อือหือเสียวว่าบ
ナイスパス。王者海南をなめんな。
ก็มาเลยครับ
どうだ、また決めたぜ。
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ตอนเขายิงเขียวไม่ลงนะครับแดงลง
เนี่ยอยู่ข้างในกันหลายตัวเนี่ยพี่ตั้มมองโคตรกระโดด
俺こそスーパールーキーだ。
อืม
หมายถึงไอ้ตัวลิงอ่ะ
อืมใช่
เวลายืน กันอ่ะ
นัวๆนะ
คน มันมองไม่เห็น
สวยเอ้ยโหดเกิน
ก็ตัวอยู่ข้าง
เฮ้ยเขียวว่ะ
โอ้โห
打った瞬間に
เต้ย สามแต้มสิบสี่วิ
もう入るのを確信してた。
ถ่วงไหม
ไม้ตายพร้อมแล้วให้แว่นใช้ไม้ตายใช้ได้เลยครับไม่ต้องถ่วงใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยสวยครับ
惜しい。もう手加減はいらんぞ。
สวยครับ
よし。
เห็นป่ะเวลามีคนโดดหนึ่งคนแว่นมันจะยึกมือแล้วอีกคนหนึ่งรอตบคือตบได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโหดเกิน
さあオフェンスだ。
ซากุอันติไม่อันติ เลยธรรมดา เรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรานะครับเราได้เซนเตอร์เล่นดีมาแล้ว ข้างเขาไม่มีเซนเตอร์แล้วใครจะบล็อกลิง เจอลิงลุน dunk เข้าไปนะครับกดเล่นง่ายๆเลยเดินเข้าไป dunk ยัดหน้ารัวๆ ข้างเราเซนเตอร์ โหดเลยนะ rebound ไปห้าบล็อกไปห้านะครับ